Wear off แปลว่าค่อยๆจางไปแล้ว ถ้าถ้าถอดเสื้อ wear off หรือเปล่าคะ มัน
อันนั้นคือ take off
อ๋อ take off
to take off your shirt.
แล้วคำว่า wear แปลว่าสวมใส่ไม่ใช่เหรอคะ
You can take
W E A R wear แปลว่าสวมใส่
เนี่ยอันนั้นก็คือ wear เฉยๆไม่มี off
แล้วถ้าถอดออกอะ
take off
แล้วทำไมไม่ใช้ wear off อะ
เพราะผมไม่ใช่คนที่ประดิษฐ์ที่คิดภาษาอังกฤษขึ้นมา
โอ้จ้ะ จ้ะ โอ้
เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว
โอ้ โอ้ไม่มีปัญหา take off ก็ได้
Andrew Biggs
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ ตอนนี้ปุ๊กกำลังดูคำหนึ่งแล้วปุ๊กกำลังนั่งคิดเองว่าคุณแอนดรูจะอธิบายยังไงอะนะฮะคำว่า
ว่าอะไร
wear off W E A R O F F wear off
<laughs> Wear off เอ่อเป็นแปลว่าค่อยๆจางค่อยๆหายไป ค่อยๆไม่ไม่เด่นแล้วก็คือ to wear off เอ่อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้ว เป็นเป็นเป็นผลที่ตามมา ทางฟิสิกส์เคมีหรือในสังคมก็ได้ครับก็คือ to wear off เอ่อสมมุติว่าผมกินยานอนหลับ
อ่าฮะ
เอ่อหลับสิบชั่วโมงแล้วก็ตื่นแต่เช้าผมจะรู้สึกมึนๆ เอ่อคุณหมอจะบอกว่า don't worry, never mind, drink lots of water, it will wear off คือความหมายก็คือมันจะค่อยๆหายไป
อืม
ผมนึกถึงคนที่ชอบดื่มสุราเยอะ แล้วก็เมาแล้วก็วันรุ่งขึ้นเขาก็แฮงก์ เขาบอกว่าดื่มน้ำเยอะ แล้วก็ it will wear off. Wear off ก็คือมันจะค่อยหายไป This is the meaning of to wear off.
อือฮึ
มันไม่เกี่ยวกับสวมใส่ครับคือ wear ก็คือสวมใส่ wear something
Yeah.
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว wear off ก็คือแบบหลังจากสักพักหนึ่งมันจะมันจะไม่อยู่แล้ว
อืม
เออเราชอบชอบใช้กับพวกดารานั้นนั้นที่แบบ เมื่อก่อน popular มากตอนนี้ก็ไม่ไม่ popular แล้วคือ their popularity has worn off.
The popular
Worn off ก็คืออดีตของ
โอเค แล้ว
จริงกริยาสาม
แล้วก็ wear off แปลว่าค่อยๆจางไปแล้ว ถ้าถ้าถอดเสื้อ wear off หรือเปล่าคะ มัน
อันนั้นคือ take off
อ๋อ take off
to take off your shirt.
แล้วคำว่า wear แปลว่าสวมใส่ไม่ใช่เหรอคะ
You can take
W E A R wear แปลว่าสวมใส่
เนี่ยอันนั้นก็คือ wear เฉยๆไม่มี off
แล้วถ้าถอดออกอะ
Take off
แล้วทำไมไม่ใช้ wear off อะ
เพราะผมไม่ใช่คนที่ประดิษฐ์ที่คิดภาษาอังกฤษขึ้นมาเมื่อ
โอ้จ้ะ จ้ะ
สองพัน ปีที่แล้ว
โอ้ โอ้ไม่มีปัญหา take off ก็ได้ <laughs> ก็เราคิดย้อนไปย้อนมาไงคะ เราก็นึกว่า wear off ก็น่าจะแปลว่าถอดเสื้อ
ความ
อืม
ความจริงความจริงแล้ว take off ในภาษาอังกฤษก็สามารถใช้กับทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นเสื้อ หมวกเอ่อถุงเท้า รองเท้าเอ่อกางเกง เข็มขัดทุกอย่างก็คือสามารถที่จะ take off คำตรงข้ามก็คือ put on ครับ put on your shirt,
สวม ใส่
put on your hat, put on your shoes. So so that's what you've got to remember about clothes เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ take off, put on.
อ่าฮะ Take off กับ put on
Now คุณออนมาก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ สิ่งที่คุณออนมาใส่ทุกวัน ยกเว้นบางวันนะครับ ที่เราอัดรายการ แต่ว่าเราไม่กล้าพูดอะไรก็คือเครื่องสำอางครับ เราใช้ put on เหมือนกัน
Put on
put on your makeup.
ใช่ บางวันก็แต่ง บางวันก็ไม่แต่งค่ะ <laughs>
But สิ่งที่เหลือเชื่อที่หลายคนพูดถึง หรือสังเกตก็คือคุณใส่หรือไม่ใส่คุณยังสวยนะ
นึกว่าคุณใส่เครื่องสำอางหรือคุณไม่ใส่คุณก็เหมือนเดิม ตาย <laughs> อย่างนั้นเสียดายเครื่องสำอางมากเลยนะ แต่งหรือไม่แต่งก็เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้นะคะ คุณแอนดรู แล้วคำนี้ด้วยคุณแอนดรู อ่าเขาบอกว่าปุ๊กไม่แน่ใจ put up with put
<laughs>
up with แปลว่า
เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะว่า put up with ในภาษาอังกฤษ
Yeah.
ถ้าคุณถามคนไทย คนไทยจะรู้จักคำว่า tolerate T O L E R A T E tolerate ในภาษาอังกฤษแปลว่าทนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
uh, you must tolerate his bad behavior คุณต้องทนกับการประพฤติที่ไม่ดีของเขา um, I cannot tolerate loud music ฉันไม่ชอบมันทนไม่ไหวเลยนะเรื่องเสียงดังเพลงดัง
อืม
แต่ว่าในภาษาอังกฤษแท้จริง
อ่า
เราไม่ค่อยใช้ tolerate เท่ากับ put up with เพราะว่า put up with ในภาษาอังกฤษแปลว่าทน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในเชิงลบอย่างเช่น I cannot put up with you any longer ฉันทนเธอไม่ไหวแล้ว
อืม
อีกต่อไป like that. I cannot put up with เดี๋ยวผมจะพูดประโยคแล้วก็คุณออนมาต้องแปล
ค่ะ ได้
I cannot put up with the smell of durian.
ฉันไม่สามารถอดทนต่อกลิ่นของทุเรียนได้
Well done. Excellent.
Thank you.
Um, can you put up with your terrible boss
คุณ สามารถ
a little bit longer?
คุณสามารถทนต่อความเพี้ยนของเจ้านายคุณมานานกว่านี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Well done. Yes. Uh, I cannot put up with bad เดี๋ยวกำลังนึกถึงสิ่งที่พ่อแม่จะพูดกับเราตอนที่เป็นเด็ก I will not put up with bad behavior.
ฉันจะไม่ทนกับนิสัยแย่ๆของเธอ อืม
คุณอรมาลูกของคุณเคยประพฤติตัวไม่ดีไหม
จะเอากี่ข้อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนนี้เลย ยี่สิบ ข้อเอา sample หนึ่ง เอาลูกชายคนโตก่อนไหม The first children he like to turn on the light every คือเอางี้ภาษาอังกฤษไม่รู้จะพูดว่าไงน้องคือห้องน้ำปุ๊กจะมีไฟอยู่ห้า
Every room.
เออ นั่นแหละห้องน้ำปุ๊กอาจจะมีไฟอยู่ห้าดวงนึกออกไหมคุณแอนดรูไฟตรงชักโครกอะไรเงี้ย แล้วน้องข้าวเขากลัวผีเขาเข้าไปเขาจะสับสวิตช์แบบใช้สันมือแอนดูรู้ไหมปับปับติดหมดทั้งห้าดวง แล้วเวลาเดินออกจากห้องน้ำก็อยู่ครบ ปุ๊กก็จะเข้ามาแล้วปุ๊กก็จะแปลงร่าง บอกลูกไฟฟ้าแม่ต้องใช้เงินจ่ายนะลูกไม่ใช่ใช้ฟรีอะไรเงี้ย ก็ธรรมดา
มัน มันตลกที่พูดอย่างนี้เพราะว่าน้องชายผมเองนะที่ผมพักอยู่ที่ออสเตรเลียรู้ไหมเขาเป็นคนที่ปิดไฟทุกครั้งเลยที่ไปไหนผมก็
อืม เขาทำถูก
ผมว่าผมไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะแต่ว่าต้องมีนะต้องมีดวงบ้างกลางคืน
เออโอเค
แต่เขาจะว่าผมตลอดเลยว่า why do you keep why do you turn on the lights all the time ผมก็เลยเราก็เลยไปซื้อของที่ห้างผมก็เลยบอกว่าเอ่อเขาถามว่ามีอะไรอีกที่เราต้องซื้อผมบอกว่าผมว่าเราต้องซื้อไฟฉายแน่เลย
<laughs> แอนดูบอกอย่างกับเอ๊ะกันเหรอ
จะได้ yes ผมจะได้ไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็ทำให้คุณหงุดหงิดผมเลยเขาหัวเราะนะ he laughed
<laughs>
but but um yeah that is when when uh, when Nong Kao does that you must say I cannot put up I will not put up with you turning on all the lights.
อืม ฉันจะไม่ทนกับการเปิดไฟทั้งหมดแล้วอะไรงั้นใช่ไหมคะ
Yeah ตรงกันข้ามกับ put down ในภาษาอังกฤษนะครับ P U T แล้วก็ D O W N put down ในภาษาอังกฤษก็คือดูถูกใครสักคนหนึ่ง Don't put me down.
ไม่ใช่ลุกดาวเหรอคะ
Yes, it's the same. To put down or to look down on somebody ที่จริงมันต้องเป็น look down on ใครบางคน Don't look down on me. Don't put me down. Put me down ก็คือพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะแบบดูถูกคุณ
อ๋อโอเค แล้วถ้าเกิด put down อย่างนั้นแล้ว put off ล่ะ put on
Put off แปลว่า postpone.
Put off แปลว่าเลื่อนออกไป put off
Yes
postpone
คือมีสองคำที่เราต้องรู้จักนะครับ ก็คือ call off กับ put off Call off แปลว่า cancel ก็คือยกเลิก
อ่าฮะ
put put off แปลว่า postpone ที่แปลว่าเลื่อน
yeah
แล้ววิธีที่จะจำก็คือ P P C C postpone put off
อือฮึ
cancel call off.
อ๋อเย่แล้ว put on ล่ะคะ I asked Mister Andrew about put forward. What does it mean put forward?
Put forward is something that you, คุณออนุมา do
What?
every time you have a meeting with a customer for the first time.
Yeah.
What does it mean?
ก็คือไปเสนองานเสนอตัวเสนอหน้า
Yes!
<laughs> เดี๋ยวก่อนเสนออะไรคุณแอนดรูเสนองานเสนอตัวเสนอหน้า
ก็คือ put forward
ไปนำเหนอไปนำเหนอวันนี้ก็เพิ่งไปนำเหนอมาเหมือนกัน
คุณ แล้วแล้วเขาชอบไหม
ก็ก็โอเคนะก็โอเคก็ก็ชอบนะเพราะว่าไม่มีนะคือคิดว่าน่าจะได้ทำงานแน่นอนอยู่ระหว่างสรุปตัวรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ
Put forward ในภาษาอังกฤษก็คือเสนออะไรบางอย่าง I would like to put forward a proposal. I would like to put forward an idea ก็คือเสนอ idea
It's the same as offer or not?
in a meeting. Uh yes, sometimes yes.
Which one is formal? Which one is informal?
Uh, put forward is informal.
อ๋อเหรออ๋ อ
No, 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 but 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 ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้นะ you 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 can use but uh, but uh, propose ที่จริงมันคล้ายๆกับ propose is to put forward.
อืมโอเค understand put forward แปลว่า offer ได้เลย
Offer
ใช่ไหมคะ
offer or propose. Yeah, why not? Why not?
อ
Why not?
ืม
Yeah, they're they're, they're the same.
Yes sir, yes sir, I understand.